สวัสดีครับมาอยู่กับผมนะครับนายก๊อฟแอนด์เดอะนายกันนะครับ ในรายการ Lost Saga ตัวเกรียน part2 นะครับ โอเคเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ เอาจากด้านมาชิเกม เนื่องจาก ตรงนี้ก็ได้วะไปช่วยคนเก่งหน่อยวะ ไปช่วยเขาหน่อยนะครับ ไปช่วยเขาหน่อย มันเหมาะกับด่านนี้มากครับผม ที่เราไปช่วยเด็กเขาหน่อยเด็ก บางทีเขาอาจเก่งกว่าเราก็ได้ อย่าเพิ่งแน่นอนไปเลย ว้าวมาแล้วนะครับ อะไรเราตบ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  เหมือนที่ผมบอกครับ สัตว์ลงไป ปัดโรด้าดีมากไอ้น้อง เดี๋ยวผมจัดการให้เอาเลย เราใจดีกับเขาหน่อยนะ อะไรอ่ะ เอาไปเลย ไม่ได้เลย นะครับ โอ้ เอาจัดการเลยจ้ะ ชอบ จบครับ สักอุ้มนิดนึงเล่น อัพไปเลยวู้ฮู้ฮู้ เกมนี้อะไร ด้วย ช่วยนะ ช็อตกัน เจอแล้ว บอสเดียวกันเลย สัตว์ระวังระวังหน่อย เดี๋ยวเขาช่วยเอง ช่วยนะครับ เรียบร้อย รู กุโรเดโรลิตาเอาสัตว์ ชิงก่อนแล้วนี่
You better know what you're fighting
เจ๋งครับ
Well, baby, you are all that I adore.
ฮะ ยอดที่สุด นี่นะ
What you
ได้เดี๋ยวเขาช่วยเองอุ๊ย โอ้ เดี๋ยวที่เดี๋ยว มาแล้ว จบไปจบไปจบไป จุบไป จำบึดจำบึดจำบึดเลยจุบบึดจุบบึดเอา เอา ดิ
I'm going through the same day, same place, same way I always do. And then I saw you from the corner of my eye, and it hit me like a ton of bricks, I can't lie. Oh, you got to me. My life was alright, living in black and white.
มาแล้ว
Change my point of view.
เราเป็นแองเจิลโทษทีนะแองเจิลน่ะ ต่อไปล่ะนะ เพราะเป็น อ่ะตัวตลกครับ ฟอนต้องเจอฟอน อู้หู โอ้ยลูก สอยสอยเลย ต้องทำอย่างนี้ครับเพื่อล็อกเป้าหมายที่แรงขึ้นนะ
Myself, my thoughts, my mind.
เอาไว้จบ
'Cause the way
ยังไม่จบครับเขายังไม่จบนะเพราะฉะนั้นนะเราต้องสู้สู้เอาดิเอาไม่เอาอีก ดูดมันก็ได้ เรียบร้อย <laughs> มาค่ะไอ้ยะ จีหวา นี่มันผู้หญิงใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้โหผู้หญิงนะ พอดีว่าผู้หญิงนะ ดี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 มากมากออกไปซะ จบจบจบเอาไปเลย เอาดิ ไม่เอาอีก ไม่เป็นไรครับเรายศเทพกว่ามันนะครับ เอ้ย ไม่ได้ใช้ชาแมนเลยเนี่ย ไอ้นี้ตัวอันตรายครับเราต้องหนีก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะ ไม่เป็นไรนะเราตัวใหญ่กว่ามัน จบนะ กระทืบหนึ่งทีครับแล้วก็แองเจิลเฟล เอาเลยไป เอาเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ตัวนี้บอสหนักระวังระวังนะ ระวังนะ บอสหนักนะตัวนี้นะตัวนี้บอสหนักนะ ระวังด้วยระวังระวังระวัง fail ซะแล้วอู้ยนั่นไงนั่นไง fail แล้วไง fail แล้ว fail แล้ว อุตส่าห์ fail ครับเอาติดแหก แหกแหกอะไรอีก แหกอุ้ย แหกอีกอู้ โอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาพหน้าจอแป๊บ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  แป๊บนึงครับ ไอ้เชี่ยแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยว ไปก่อนดิโอ้ เดี๋ยวแป๊บดี ขออนุญาตแป๊บนึงครับ ช่างฮะไม่ต้องละไป ต่อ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  สัตว์แม่งด่ากู ไอ้ต้องเอาจริงใช่ไหมเนี่ยฮะ อุตส่าห์ไม่อยากเอาจริงนะ จบไม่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 จบ ได้เดี๋ยวเอาจริงก็ได้นะ ปล่อยพลังเต็มที่แน่ ปล่อยดูเถอะ นี่ มีกี่ด่าน บอกว่ายาวอะฮะยาวยาวยาวก็จะไม่ยาวยาวยาวครับยาว ยาว เอาเลย ไป ด่าน14นะ Somebody sudden the weather was stop เซนไตโกเซโกไคจา นะครับ ชิปแล้วไอ้เหี้ยไวกิ้งไวกิ้งไวกิ้งเราต้องชิ่งครับเจอไวกิ้งนะ ไวกิ้งแม่ง fucking เก่งครับไวกิ้งเขา fucking เก่ง ไวกิ้งเก่งนะระวัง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  เก่ง อู้ดีดีดี ไปดิ อู้ เรียบร้อย ไงล่ะกับดัก อยู่นิ่งๆไว้ดิ ระวังระวัง โอ้ยไปก่อนแล้ว ผิด วิโอเล่มากครับตัวนี้นะ ชวบซะหน่อยจวบจวบดิจวบดิจวบดิ ช่างครับเราไม่เคยเห็นใช่ไหมเอาไปเลย พอได้พอแล้ว อีดอกเนี่ยมันไม่ได้ด่าเราหรอกนะ ต่อไปดิ ช่วยนะ นี่ช่วยนะไม่งั้นมันใช้สกินยาวเลยนะพี่น้องนะ ขอบอกนะ พี่ดอกใช้สกินยาวอีกแล้ว I do way the shotgun shotgun เอาไปเลยกินว่าวอีก ไม่กินก็โง่ครับ เราอยู่ไม่ได้ครับถ้าเราไม่กินนะครับ โอเคขอจบไปก่อนบ๊ายบายสำหรับการรีวิวตัวโคตร